แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 29 ธันวาคม 2567 วันนี้มาเช็คอัปเดตของขวัญปีใหม่ปี 2568 จากรัฐบาลแพทองธารชินวัตร โดยได้จัดหนักจัดครบทุกมิติเศรษฐกิจ เทคโนโลยี สังคมเกษตร เพื่อความสุขของคนไทยในปี 2568 เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้พูดถึงข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แต่ละกระทรวงได้สรุปของขวัญปีใหม่ เพื่อให้ประชาชนได้ติดตามนโยบาย ส่งความสุขให้กับประชาชนทุกคนในเทศกาลปีใหม่นี้ ซึ่งหลายโครงการจะมีการดำเนินการต่อเนื่องในปี 68 เพื่อประชาชนได้ประโยชน์ทุกมิติทั้งเศรษฐกิจ สังคมเทคโนโลยีเกษตร และชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน เริ่มกันที่กระทรวงพาณิชย์จัดจุดจำหน่ายสินค้าในส่วนภูมิภาค 76 จังหวัดกว่า 300 จุดทั่วประเทศ ภายใต้โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ช่วงธันวาคม 67 ถึง 31 มกราคม 68 และพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมา ได้นำทัพสินค้าชุมชน จัดงานโคราช มอบของขวัญปีใหม่ปี 68 นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 31 มกราคม และมอบส่วนลดพิเศษในการซื้อสินค้าบริการช่วงเทศกาลปีใหม่ ผ่าน 4 แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ ได้แก่ Shopee TikTok Shop Tip Pop Face ยังมีแพ็กเกจแฟรนไชส์ที่ลดราคาเป็นพิเศษ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่จำนวน 24 รายสูงสุด 70% ไม่จำกัดสิทธิ์ นอกจากนี้นะคะ พาณิชย์ยังจัดงานลดราคา New Year Mega Sale 2025 ลดราคาสินค้าและบริการทั่วประเทศสูงถึง 70% กว่า 10,000 รายการช่วงธันวาคม 67 ถึง 31 มกราคม 68 นะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติปี 2567 และโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 67/68 ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน ครัวเรือนละ 10 ไร่ หรือไม่เกินครัวเรือนละ 10,000 บาท ขณะที่กรมประมงเปิดให้แรงงานต่างด้าวขอหนังสือคนประจำเรือ หรือซีบุ๊กได้ตลอดทั้งปี เพิ่มวันทำการประมงให้แก่ผู้รับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ รอบปีการประมง 67 และมอบพันธุ์สัตว์น้ำจืด รวมจำนวน 1,850,000 ตัวในพื้นที่ 37 จังหวัด ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทั่วประเทศ เป้าหมายจังหวัดละ 500 ตัว รวมจำนวนทั้งสิ้น 38,500 ตัว ตรวจสุขภาพสัตว์เลี้ยงฟรี ณ กองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการ และกรมส่งเสริมสหกรณ์สนับสนุนเงินกู้ให้กับสหกรณ์ปลอดดอกเบี้ยระยะเวลาให้กู้ไม่เกิน 1 ปีนำไปให้สมาชิกกู้เพื่อประกอบอาชีพ หลังประสบอุทกภัยรายละไม่เกิน 30,000 บาท ปลอดดอกเบี้ยระยะเวลาให้กู้ไม่เกิน 1 ปี มาต่อกันที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ เปิดให้บริการทำหนังสือเดินทางได้รับเล่มภายในวันเดียว ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 17 มกราคม 68 ยกเว้นวันหยุดราชการ และบริการหนังสือเดินทางเคลื่อนที่กงสุลสัญจร ให้บริการในพื้นที่ต่างจังหวัดทั่วประเทศตลอดปี 68 เพื่อให้บริการประชาชนในจังหวัดที่ไม่มีสาขาสำนักงานหนังสือเดินทางตั้งอยู่นะคะสำหรับการบริการนิติกรเอกสารด่วนไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมด่วนเพิ่ม ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 17 มกราคม 68 ยกเว้นวันหยุดราชการนะคะณ กรมการกงสุลถนนแจ้งวัฒนะสำนักงานสัญชาติและนิติกร ปทุมวันสำนักงานหนังสือเดินทางภูเก็ตเชียงใหม่สงขลาอุบลราชธานีและพัทยา มาต่อกันที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ จัดกิจกรรมพม.พอใจ พากลุ่มเปราะบางทุกวัยเที่ยวสวนสัตว์เปิด พื้นที่สวนสัตว์ทั้ง 6 แห่งขององค์การสวนสัตว์ให้กลุ่มเปราะบางที่อยู่ภายใต้ การดูแลของพม.สามารถเข้าชมโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และสทค.ใจดี ฟรีดอกเบี้ยให้แก่ครอบครัวผู้มีรายได้น้อย ที่มาใช้บริการจำนำในวงเงินไม่เกิน 5,000 บาท ฟรีดอกเบี้ย 1 เดือนต่อ 1 รอบตั๋วจำนำนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการบ้านคุ้มค่าราคาโดนใจ รับปีใหม่ 2568 ส่วนลดพิเศษจากราคาขายแปลงมาตรฐานประมาณร้อยละ 5 ถึง 20 ตามที่กคช.กำหนดได้แก่โครงการเคหะชุมชน รับส่วนลดประมาณ 12,000 ถึง 300,000 บาทต่อหน่วย โครงการบ้านเอื้ออาทร รับส่วนลดประมาณ 16,000 ถึง 78,000 บาทต่อหน่วย โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนเชิงสังคมนะคะ รับส่วนลดประมาณ 26,000 ถึง 126,000 บาทต่อหน่วย โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนเชิงพาณิชย์ รับส่วนลดประมาณ 55,000 ถึง 450,000 บาทต่อหน่วย และโครงการบ้านสวัสดิการข้าราชการเช่าซื้อนะคะ รับส่วนลดประมาณ 74,500 บาทต่อหน่วย โดยนายจิรายุกล่าวว่ากระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมว่ามีการจัดงาน Upskill Reskill New Skill ติดอาวุธทางปัญญาขัดเกลาทักษะเดิมเสริมทักษะใหม่ ให้คนไทยทั่วประเทศ 9 หมวดแห่งทักษะ 600 กว่าหลักสูตรอาทิหมวดดิจิทัล หุ่นยนต์ และระบบอัจฉริยะ หมวดธุรกิจและการบริการจัดการ หมวดอาหารและโภชนาการ หมวดสุขภาพและการแพทย์ หมวดเกษตรและสิ่งแวดล้อม หมวดภาษาวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หมวดผู้สูงวัย หมวดทักษะชีวิตและพัฒนา และการพัฒนาตนเองและหมวดอื่นๆ โครงการกิจกรรมหลักสูตร สามารถติดตามรายละเอียดหลักสูตรได้ที่ www.mhesc.go.th กระทรวงมหาดไทยมอบของขวัญปีใหม่ 18 โครงการบำบัดทุกข์ บำรุงสุขพี่น้องประชาชน ยึดเวลางดจ่ายไฟสำหรับผู้ค้างจ่ายไฟฟ้า เป็นเวลา 3 เดือน ลดค่าติดตั้งมิเตอร์ประปา 15% ลดดอกเบี้ยโรงรับจำนำ 263 แห่งทั่วประเทศ ลุยติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปพื้นที่ห่างไกล 1,000 ครัวเรือน คือโครงการบำบัดทุกข์ 6 โครงการ เช่น โครงการประชาสุขใจค่าไฟยืดชำระ โดยการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.ขยายเวลางดจ่ายไฟฟ้า ขยายเวลาการงดจ่ายไฟฟ้าประเภทไฟบ้าน ที่มีค่าไฟค้างจ่ายไม่เกิน 300 บาทต่อเดือนจาก 1 เดือนเป็น 3 เดือน ตั้งแต่ใบแจ้งค่าไฟฟ้าวันที่ 14 มกราคมถึง 13 เมษายน 68 กฟผ.ดำเนินการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาแบบแบตเตอรี่ ให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ และไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างขยายเขตได้ รวม 1,000 ครัวเรือน โครงการบำรุงสุข 12 โครงการนะคะ เช่น โครงการติดมิเตอร์ใหม่ลดราคา การประปาจัดให้จากการประปานครหลวง หรือกปน.และการประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.โดยในส่วนของกปน.ก็จะลดค่าติดตั้งประปา 15% ในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน 68 สำหรับผู้ใช้น้ำรายใหม่ 2 ประเภท ได้แก่ประเภทที่ 1 ที่พักอาศัย และประเภทที่ 2 ธุรกิจ ราชการ รัฐวิสาหกิจ อุตสาหกรรม ส่วนของกพภ.ลดติดตั้งประปา 15% ในช่วง 1 มกราคมถึง 28 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ โครงการขยายกำหนดเวลาดำเนินการตามพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ประจำปี 2568 ออกไปอีก 2 เดือน จากเดิมเดือนพฤศจิกายน 2567 ถึงมิถุนายน 2568 เป็นเริ่มมกราคมถึงสิงหาคม 68 กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE นะคะ เช่นโครงการ DE Friends แพลตฟอร์มป้องกันการโทรและส่ง SMS หลอกลวงจากแก๊ง call center โครงการสร้างทักษะเสริมรายได้ พัฒนาทุนมนุษย์ บุคลากรด้านดิจิทัล โดยอบรมผ่านศูนย์ดิจิทัลชุมชนจำนวน 250,000 คน ขยายทักษะดิจิทัล ลดความเหลื่อมล้ำด้านดิจิทัล ให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างจังหวัด โครงการขยายการใช้งานระบบ Paperless การจัดการเอกสารอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-document ของหน่วยงานภาครัฐ 1 ล้าน user ภายใต้แผนการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และโครงการยกระดับบุคลากรดิจิทัลระดับท้องถิ่นทั่วประเทศ ในโครงการ 1 อำเภอ 1 คนไอที รวมทั้งเปิดหลักสูตรการเรียนรู้และพัฒนาทักษะฟรีนะคะ ให้กับเยาวชนนักเรียนนักศึกษา และประชาชนทุกกลุ่มผ่านหลักสูตรออนไลน์กว่า 86 หลักสูตร บน Hack Thailand Learning Platform เพื่อพัฒนาความรู้ส่งเสริมอาชีพด้านดิจิทัลให้คนไทยเป็นต้นนะคะ กระทรวงการคลังมอบมาตรการต่างๆเป็นของขวัญปีใหม่ มาตรการ Easy E-Receipt 2 เพื่อผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 16 มกราคมถึง 28 กุมภาพันธ์ 68 การบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ เมื่อวันที่ 23 มกราคม 67 อายุ 60 ปีขึ้นไปเริ่มจ่ายเงินครั้งแรก ในเดือนมกราคม 68 ผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ 10,000 บาท มาตรการขยายเวลาปรับลดภาษีสถานบริการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการและสนับสนุน การจ้างงานในประเทศ ลดอัตราภาษีสรรพสามิตจาก 10% เป็น 5% 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคม 68 และโครงการคุณสู้เราช่วย เพื่อให้ความช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยและ SME ลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์ สถาบันการเงินเฉพาะกิจ และผู้ประกอบการธุรกิจนอนแบงก์เป็นต้น ท้ายสุดกระทรวงวัฒนธรรมมอบของขวัญปีใหม่ เช่น งานสวดมนต์ข้ามปีในวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ถึง 1 มกราคม 2568 ณ มณฑลพิธี ท้องสนามหลวง วัดหรือสถานที่ตามบริบทของจังหวัดวัดไทย และวัดพุทธทั่วโลก โดยสามารถสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ และฟรีเข้าชมพิพิธภัณฑ์และฟรีเข้าชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติและโบราณสถานทั่วไทย 31 ธันวาคม 67 ถึง 1 มกราคม 68 นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายกระทรวงอื่นๆกำลังทยอยเปิดกล่องของขวัญ เพื่อส่งมอบความสุขให้กับประชาชนทุกคน ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสรับของขวัญที่รัฐบาลตั้งใจส่งมอบให้กับประชาชนทุกคนนะคะ เปิดของขวัญปีใหม่ปี 2568 กับรัฐบาลแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะ